สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการร้อยใจไทยค่ะ หน่วยเฉพาะกิจปัตตานี ยี่สิบเอ็ด ได้มีการจัดกิจกรรมนะคะ เพื่อเป็นการสานสัมพันธ์ให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่จังหวัดปัตตานีค่ะ และยังเป็นการหล่อล้อมจิตใจของพี่น้องทั้งชาวไทยพุทธและมุสลิม ให้เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันด้วย ซึ่งจะทำได้อย่างไรนั้นเราไปติดตามชมพร้อมกันเลยค่ะ
จังหวัดปัตตานีเป็นจังหวัดที่มีวิถีชีวิตแบบพหุวัฒนธรรมที่มีความหลากหลายในเชื้อชาติและศาสนา ซึ่งการจะให้ประชาชนในพื้นที่ได้มีความรักใคร่ปรองดองกันได้นั้น จำเป็นต้องสร้างโอกาสให้ทุกฝ่ายได้หันหน้าเข้าหากัน และได้แลกเปลี่ยนความคิดทัศนคติของกัน เพื่อความเข้าใจซึ่งกันและกัน ซึ่งจะเกิดเป็นการอยู่ร่วมกันอย่างสันติสุขได้อย่างยั่งยืน หน่วยเฉพาะกิจปัตตานี ยี่สิบเอ็ด ได้เล็งเห็นในความสำคัญของเรื่องดังกล่าวจึงได้จัดกิจกรรมสานสัมพันธ์พหุวัฒนธรรมให้กับประชาชนในพื้นที่จังหวัดปัตตานี โดยในครั้งนี้ได้ร่วมกับภาครัฐ ผู้นำชุมชน ผู้นำศาสนา และประชาชนในพื้นที่อำเภอโคกโพ จัดกิจกรรมพบปะพูดคุย และร่วมแรงร่วมใจกัน ซ่อมแซมศาสนสถาน ซึ่งในครั้งนี้เป็นการทาสีกำแพงให้กับมัสยิดจะบังติกอ และทาสีหอระฆังให้กับวัดโรงวาด ตำบลท่าเรือ อำเภอโคกโพ จังหวัดปัตตานี ซึ่งภาพการช่วยเหลือเกื้อกูลกันระหว่างพี่น้องชาวไทยพุทธและมุสลิม นับเป็นภาพที่แสดงให้เห็นถึงความสามัคคีปรองดองของพี่น้องประชาชนในพื้นที่ ที่พร้อมจะช่วยเหลือดูแลซึ่งกันและกัน ซึ่งจะเป็นแนวทางในการสร้างสันติสุขกลับคืนมาสู่ชุมชน นำไปสู่จุดเริ่มต้นเป็นแบบอย่างให้กับชุมชนอื่นได้อีกด้วยค่ะ
สำหรับกิจกรรมนี้นะครับเป็นทางเป็นนโยบายของทางผู้บังคับบัญชาที่ต้องการให้ทางกองร้อยนะครับมีกิจกรรมที่ส่งเสริมให้ชาวบ้านนะครับที่อยู่แบบ พหุสังคมนะครับพหุวัฒนธรรมได้มีกิจกรรมร่วมกันทางเราก็เลยต้องการให้วัฒนธรรมเดิมที่เขาเคยอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขเนี่ยกลับมาก็เลยได้มีกิจกรรมนี้เรียกว่าสาธนิกสัมพันธ์นะครับของทั้งมุสลิมและก็ของไทยพุทธ
ทางกรมนภาคสี่นะคะจัดให้มีโครงการศาสนิกสัมพันธ์ขึ้นมาก็เป็นการดีเป็นการเสริมความสัมพันธ์สร้างความสามัคคีความปรองดองระหว่างไทยพุทธมุสลิมเพิ่มมากขึ้น
กับผมเนี่ยรู้สึกประทับใจเป็นอย่างยิ่งที่โครงการนี้เกิดขึ้น ด้วยกับความ ด้วยกับผู้นำ ให้ความร่วมมือและก็ร่วมแรงร่วมใจ ร่วมกันให้สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้น ในหมู่บ้านของเรา
แต่งเติมใจให้เป็นสีขาวฟื้นความหวังสู่วันสดใส เปี่ยมพลังสร้างสรรค์วันใหม่ให้สังคมไทยสวยงามถักทอฝันเพื่อวันพรุ่งนี้ได้เป็นจริงอย่างใจต้องการ ด้วยหัวใจ ที่ขาวสะอาด
คุณผู้ชมคะกิจกรรมสานสัมพันธ์พหุวัฒนธรรมที่จัดขึ้นนี้นะคะ ก็จะเป็นเสมือนจุดเริ่มต้นในการสร้างความสมัครสมานสามัคคีให้กับพี่น้องทั้งชาวไทยพุทธและมุสลิม ที่อยู่ในพื้นที่จังหวัดปัตตานี ให้อยู่ร่วมกันได้อย่างสันติสุขค่ะ ซึ่งถ้าเราทำได้เช่นนี้นะคะ ในทุกพื้นที่ สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้ ความสงบสุขก็จะกลับคืนมาสู่ประเทศชาติของเราอย่างแน่นอนค่ะ กลับมาพบกับรายการร้อยใจไทยได้ใหม่ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ